ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนที่เกิดขึ้นจริง หลังจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้และประเด็นท้าทาย การดำเนินการตามประเด็นท้าทายที่กำหนดไว้ก็คือการริเริ่มพัฒนาสื่อบทเรียนออนไลน์ by ครูพรที่ได้จัดทำขึ้น เพื่อเป้าหมายก็คือการแก้ปัญหาของนักเรียน คือการที่นักเรียนขาดทักษะการคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหา นักเรียนขาดทักษะการใช้เทคโนโลยี จากปัญหาดังกล่าว จึงได้นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้ประจำชั่วโมงดังนี้ หนึ่ง นักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมแบบลำดับ สอง ปฏิบัติการเขียนโปรแกรมแบบลำดับ สาม ร่วมมือกันในการทำงาน กระบวนการจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ ใช้เทคนิคการจัดการเรียนรู้แบบซี
อ่ามีการสร้างนิทานก็ได้นะคะ
โอ five steps มีผลดังนี้
ทำเกมก็ได้ครั้งที่แล้วคุณครูพาเด็กๆไปดูเกมเกมอะไรนะ
ขั้นตอนที่หนึ่งเสนอสิ่งเร้าและรวมพลังระบุคำถามสำคัญ
ยิงอะไร เออคุณครูพาเด็กๆไปดูเกมยิงลูกโป่งนะคะ ซึ่งในเกมเนี่ยเขาก็จะมีสถานการณ์ต่างๆ ที่จะต้องกำหนดให้กับตัวลูกโป่งเวลาเขาให้ให้เกมมันเล่นได้ทำให้เกมมันเล่นได้นะคะ ถ้าลูกโป่งมีถ้าในโปรแกรมมีแค่ลูกโป่งเฉยๆเราเล่นเกมได้ไหมคะ เราต้องใส่อะไรให้มัน เราต้องใส่อะไรให้มันลูกเออใส่คำสั่งนะคะ ทีนี้คำสั่งเรา
ผลลัพธ์ก็คือนักเรียนสามารถตอบคำถามเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Scratch ได้ นักเรียนมีความสนใจในการเรียนมากยิ่งขึ้น นักเรียนสามารถตอบได้ว่าการที่จะทำให้โปรแกรมหรือตัวละครแสดงผลได้คือการต้องการที่ต้องใส่คำสั่งให้กับตัวละคร ขั้นตอนที่สองคือขั้นรวมพลังแสวงหาสารสนเทศและวิเคราะห์
อ่าถ้าเป็นของมต้นที่เขียนโปรแกรม
นักเรียนสามารถค้นคว้าสารสนเทศที่ตนเองสนใจได้ โดยที่คุณครู
มีแบบหนึ่ง
ได้แนะนำให้นักเรียนใช้บทเรียนออนไลน์ by ครูพร ซึ่งนักเรียนบางกลุ่มก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้ และนอกจากนั้นคุณครูก็ไม่ได้จำกัดว่าให้นักเรียนสามารถที่จะใช้ได้เพียง ใช้ได้เพียงสื่อที่คุณครูทำ นักเรียนสามารถที่จะเลือกหาสื่อที่นักเรียนสนใจได้ ตามความต้องการของนักเรียน และนักเรียนสามารถที่จะเรียนรู้ เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมแบบลำดับได้ โดยอาศัยประสบการณ์ที่นักเรียนใช้เทคโนโลยีจริง
เด็ก
ขั้นตอนที่ สาม ขั้นรวมพลังอภิปรายและสร้างองค์ความรู้
ตกลงกันเรื่อง ตกลงกันเรื่องลำดับงานเสร็จแล้วให้เด็กๆทำในกระดาษแผ่นใหญ่เลยนะคะ แบ่งหน้าที่กันนะคะไม่งั้นงานเราไม่ทันนะลูก ให้เวลาอีกสิบนาทีเร็ว ให้เวลาอีกสิบนาที
ขั้นตอนที่ สาม นักเรียนสามารถปฏิบัติการเขียนโปรแกรมแบบลำดับได้ โดยมีการแสดงความคิดเห็นร่วมกันกับเพื่อนๆ
ให้เวลาอีกสิบนาที
สามารถแบ่งหน้าที่ในการทำงาน โดยที่เด็กๆจะมีความรับผิดชอบและกระตือรือร้นในการทำงาน ในขั้นตอนนี้เด็กๆสามารถที่จะคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาร่วมกันกับเพื่อนได้ รวมไปถึงสามารถที่จะยังใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนได้อีกด้วย
เด็กๆค่ะถ้าคอมพิวเตอร์มันเกะกะหนูก็ถอด
ขั้นตอนที่ สี่ รวมพลัง สื่อสารและคิดสะท้อน
เริ่มเลยค่ะลูก
โปรแกรมแบบลำดับ เรื่องการสระผม หนึ่ง เริ่มต้น สอง ล้างผมด้วยน้ำสะอาด สาม เทแชมพูลงบนฝ่ามือ สี่ ชโลมลงบนเส้นผม ห้า นวดให้ทั่วศีรษะ หก ล้างน้ำสะอาด เจ็ด ถ้าล้างไม่สะอาด ก็ล้างอีกรอบ แปด ซับผมด้วยผ้า เก้า สิ้นสุด
อ่ะ ทีนี้เพื่อนๆผังงานของเพื่อนนะคะจะมีทั้งผังข้อความกับผังสัญลักษณ์มีสองอย่างเลย
ขั้นรวมพลังสื่อสารและคิดสะท้อน นักเรียนกล้าแสดงออกกระตือรือร้นในการนำเสนองาน มีส่วนร่วมในการสะท้อนความคิดเห็นของเพื่อนๆ มีการ สะท้อนจุดเด่นจุดด้อยของงาน ของเพื่อนร่วมกันในห้องเรียน ทำให้เด็กๆสามารถที่จะยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นอย่าง อย่าง ด้วยความเต็มใจ
นะคะ แล้วก็ถามเพื่อนก็ได้นะเวลาที่เราทำนะคะ
ขั้นตอนที่ห้า ขั้นตอนของการรวมพลัง
เด็กๆคะเวลาที่เราเขียนผังงานแบบนี้มีประโยชน์หรือไม่
ประยุกต์และตอบแทนสังคม
ช่วยให้ทำอะไร มีประโยชน์ยังไง
ขั้นรวมพลัง ประยุกต์และตอบแทนสังคม
ช่วยให้เราทำงานเป็นยังไงคะ
นักเรียนสามารถที่จะนำความรู้ที่ได้มาใช้ในการทำงานของตนเองเกิดการแบ่งปันความรู้ระหว่างเพื่อนเพื่อนและตนเอง
เออวันนี้เด็กๆทำงานเป็นทีมอ่าอย่างที่สองอะไรคะลูก ได้ความสามัคคีมีอะไรอีกเวลาที่เราเขียนผังงานหรือเขียนโปรแกรม
นักเรียนสามารถที่จะ ร่วมด้วยช่วยกันในการ
เอาไว้เรียงตามลำดับแล้ว งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีหรือไม่
ทำงาน โดยที่ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นเพิ่มมากขึ้น
เออ
จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ช่วยให้นักเรียนเกิดทักษะการคิดวิเคราะห์แก้ปัญหา เกิดทักษะการใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ สามารถแก้ปัญหาเรื่องความไม่ตั้งใจเรียนของนักเรียนได้เป็นอย่างดี